สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ NIA เผยผลสำเร็จงาน Startup และ Innovation Thailand Expo 2023 ภายใต้แนวคิด Innovation Partnership Together We Grow ร่วมสร้างหุ้นส่วนนวัตกรรม เพื่อนำไทยสู่ชาตินวัตกรรม สร้างปรากฏการณ์ยกระดับความร่วมมือทางนวัตกรรม พร้อมโชว์ศักยภาพของระบบนิเวศนวัตกรรมและสตาร์ทอัพไทย ภายใต้ 3 หัวใจสำคัญ ระบบนิเวศนวัตกรรม การทำงานร่วมกัน และความเป็นสากล
Startup and Innovation Thailand Expo หรืองาน SITE ประจำปี 2023 นะครับ ก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการที่ ต้องบอกว่าเป็นการ reunion ในการ ดึงภาพของการทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมในประเทศไทย แล้วก็ประเทศเครือข่ายนะครับกว่า 15 ประเทศมานำเสนอแล้วก็แสดงศักยภาพในการทำธุรกิจด้านนวัตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอัปเดตการพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรม แล้วก็สตาร์ทอัพในหลาย ๆ ประเทศนะครับในช่วงหลังโควิดเนี่ยเราก็ใช้ธีมว่าการทำความร่วมมือไปด้วยกันนะครับกับภาครัฐและเอกชน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คือว่าเป็นการนำเสนอศักยภาพในการทำนวัตกรรม แล้วก็ส่งเสริมนวัตกรรมโดยภาคหน่วยงานราชการนะครับก็มีหน่วยงานราชการกว่า 20 หน่วยงานนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีโครงสร้างในการทำนวัตกรรมเพื่อสนับสนุน การให้บริการสาธารณะกับประชาชนนะครับก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้กับไม่ว่าจะเป็น audience หรือว่าน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือนักธุรกิจ พวกสตาร์ทอัพทั้งหลายได้เห็นโอกาสในการทำงานร่วมมือกับทางภาคหน่วยงานราชการในอนาคตด้วยครับเราแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับปกติก็จะมีคนเข้างานนะครับคนเข้างานเมื่อก่อนก็อาจจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเราเริ่มปรับตัว target group เป็นกลุ่มที่มีความสนใจในการอยากจะเป็นผู้ประกอบการ โดยเฉพาะก็มีคน register ในระบบดิจิทัลมา เข้างานเนี่ยแบบ walk in เข้ามาประมาณ 15,000 คนนะครับแล้วก็ มียอดวิวในส่วนของดิจิทัลซึ่งเดี๋ยวนี้มันต้องทำเป็นปกติแล้วก็ประมาณ 3.5 ล้านวิว ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจในงาน ที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพและนวัตกรรมผ่านงาน SITE ครับแผนงานต่อไปนะครับ งาน SITE ก็คงต้องทำให้เป็นงานในระดับภูมิภาคที่แท้จริงนะครับเพราะว่าในประเทศแถบ Southeast Asia นี้ก็น่าจะมีแค่ไทยกับ สิงคโปร์เท่านั้นนะครับที่พยายามจะทำให้เกิดงานไมซ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัว Tech แล้วก็สตาร์ทอัพในส่วนของภาครัฐ เพราะว่าภาครัฐจริงๆมีแค่ 2 รัฐบาลนะครับที่ทำงานนี้เป็นหลักก็อย่างที่เห็นนะครับเราก็หวังว่าจะให้งาน SITE เป็นงานที่เป็นตัวแทนการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนที่เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคในอนาคตครับครับปีหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะประกาศตัวธีมต่อไปนะครับพร้อมกับผู้บริหารชุดใหม่นะครับก็หวังว่าธีมก็จะเกี่ยวข้องกับการเติบโตทางด้านนวัตกรรม แล้วก็ทางด้าน Deep Technology ในส่วนที่เราทำกับผู้ประกอบการทั้ง Corporate ทั้งตัว SME รวมทั้ง Startup นะครับปีหน้าน่าจะมีการนำเสนอที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นระบบมากขึ้นครับ